ถ้ำครับแต่ว่า ถ้ำนี้ก็ผมไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ว่าหินงอกหินย้อยสวยจริงๆ ไม่รู้ได้ไงวะ
ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะเรากำลังจะเดินทางกลับไปยังถนนใหญ่ครับผม พอดีมาเจอถ้ำแห่งหนึ่งเนาะ นี่ เรามองเข้ามาก็เลย เห็นเพิงถ้ำเนาะก็เลยพากัน แวะครับผมทีนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถ้ำเนาะ น่าจะเคยเป็นสมัย น่าจะเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสมัยก่อนนะครับผม เพราะผมเคยผ่านมาแล้วนะจุดนี้ประมาณ
ได้ผมประมาณ
สี่ห้า เดือนที่แล้วครับผมชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก่อนที่โควิดจะเข้าเนาะจะมีชาวบ้านมาประจำจุดนี้ครับผม ก็จะพาเที่ยวถ้ำแห่งนี้เนาะหลังจากโควิดผ่านไปนะครับ เนื่องจาก นักท่องเที่ยวน้อยลงนะผมชาวบ้านก็เลย ไม่ได้มามาประจำจุดนี้แล้วเนาะประมาณ สองสาม ปีครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ลองสำรวจแล้วก็ เข้าไปเที่ยวดูเนาะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจไหมนะชาวบ้านบอกว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยสามารถไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเข้าไปถึง จุดไหนได้เนาะเนื่องจากไม่มีคนนำทางครับผม เราก็ประเมินสถานการณ์เนาะว่าจะ เข้าได้ไปลึกแค่ไหนครับผมนี่ โอ้โห เข้ามาแล้วก็ สุดยอดครับผม อันนี้น่าเหมือนจะเป็นทางน้ำนะตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปหรือเปล่านะเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนครับผม เปิดไฟได้ไหม อ๋อเขาน่าจะตัดไฟมั้งเลย
ไหนใหญ่กว่า
ออนเหรอเออสงสัยเขาจะตัดไฟแล้วนี่
ตัดไฟแล้ว
นี่ เมื่อก่อนชาวบ้านบอกว่ามีพระนะครับอาศัยอยู่ตรงนี้ครับผม เมื่อก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่เห็นพระนะครับผม ไป เดี๋ยวให้ไอ้แบ็คเป็นคนเดินนำครับผม
ผมเห็นแสงนะ
น่าจะเป็นแสงทะลุอีกฝั่งหนึ่งมั้ง
มาครับผมตอนนี้ทีมงานตามเข้ามานะฮะแล้วอ่านคนลงป่าไปนะฮะ
ไปก่อนแล้ว
ก่อนแล้วนะครับ
อะไรเนี่ยเฮ้ย
นี่ครับอันนี้ก็เป็นหินงอกหินย้อยที่ยังไม่ตายนะผม นี่ก็สามารถที่จะใหญ่กว่านี้ได้นะครับแต่ว่า
เข้าไปได้เลย
ส่วนใหญ่เนาะ
โอ้
อยู่ด้านบนเนี่ยเป็น
อะไรครับจารัน
โอ้โหพานหมี
คุณเจออะไร
ป้า ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เลย
หืม
อ๋อมันทะลุอีกฝั่งนึงอีกพานหมี
เหรอ
ป้าดถึงงามแน่ เฮ้ย นู่น เข้ามาได้อีกฝั่งนึงพานหมี
เอาวันนี้ผมผมชี้ให้ดูแล้ว
เฮ้ย ป้า เฮ้ย ฝั่งนู้นก็ลงมาได้ครับผม โอ้โห ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ เฮ้ยมาน้อยไฟแจ้งๆนะ ยืมในไฟฉายนะ ทางนั้นก็เดินไปก่อนนะไม่มีไฟฉายนะ นี่
โอเค
งั้นก็มีเดินก่อนเนาะมีไฟฉาย ผมไม่มีไฟฉายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรัน อันนี้เหมือน อะไรนี่
เหมือนแท่นหินอะไรสักอย่างเนี่ย
นี่
ไปต่อเนาะ
ต่อครับผม
เรามาหลายคนเราไม่ต้องกลัว <laughs> ถ้าเจออะไรก็เจอด้วยกันเนาะ
อันนี้อยู่จะรันเดี๋ยวผม
โอ้ย
อุ้ยตกใจ
เหยียบถุงเหยียบถุง
ตอนนี้ผมขนลุกมากเลยนะเนี่ย
ป้า อัศจรรย์กว่าถ้ำเมื่อกี้อีกเนาะ
ใช่ครับผม
มันอัศจรรย์คนละอย่างเนาะ นี่มันเป็นทางน้ำพันนี้
อืม
ฤดูฝนน่าจะเป็นทางน้ำ เออ โอ้ นี่นี่เนี่ยถ้ำปล่องหรือเปล่า ชาวบ้านบอกที่เป็นถ้ำปล่องที่มันทะลุได้อีกฝั่งหนึ่ง เยื้องไปดู
ค่อนข้างน่ากลัวเนาะ
ฝั่งนู้น
แต่ว่าเย็นเนาะ
เออเย็นมาก ฝั่งนู้นล่ะสองเนาะ
โอ้เอ้ยอะไรนี่นี่นี่
อ๋อมันขึ้นไปได้ยังไง อ๋อรากต้นไทรบ่
โอ้ตก ปาด
รากต้นไทรมันทะลุลงมาได้ยังไง เออแปลกมาก
แปลกแปลกแปลก
ไปไปไปทะลุก่อน
อันนี้ก็โอ้อันนี้ก็เดินไปได้แต่ว่า
มีหินย้อยไหม
มีมีมีเหมือนกัน
โอ้โห นี่ครับผม
ทะเลเก่า เฮ้ยแมงมุม
โอ้หินย้อยสวยเนาะ
โอ้โหสวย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 เหมือนปะการังเนาะจะว่าบอนี่
เออ
ถ้าเป็นทะเลก็เป็นปะการัง
เออกล้องมันถ่ายไม่เห็นเนาะ ไปไปไปต่อ
นี่ดิ
พานหมียังไม่หยุดนะผมยังไปต่อได้อีก
โอ้เหมือนยิ่ง ทางนี้ยิ่งแบบตลาด
ไปได้ปะ
เหมือนเมืองบาดาลนี่นะ
ไปได้ปะ
บ่ได้
โอ้โหเออ เหมือนคนสร้างขึ้นมาเนาะเหมือนปูนปั้นของ อะไรนะที่อยู่ภาคเหนือนะ ถ้ำวัดอะไร
เอ่อ มาลองคุณ
วัดร่องขุ่นเออคล้ายๆกันนะครับผมที่เขากำลังจะเปิดเร็วๆนี้เนาะนี่แต่วันนี้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับอันนี้
ใช่ครับผม
ไป โอ้โห
ไปดูทางเดินต่อครับผม
เหมือนคนเอาปูนมาปั้นเนาะแต่ว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับตรงนี้ เนื่องจากเรา ถ่ายคลิปเป็น อี พี ต่อเนื่องนะครับ <laughs> ไฟเราก็จะหมดแล้วตอนนี้โอ้โห
ผมรู้สึกว่าผมขนลุกมากเลยตอนนี้
มันสลับซับซ้อนเนาะแปลกจริงๆในถ้ำ อ๋อมันทะลุอีกฝั่งนึงเลย
อืม
ป๊าดพานหมี
อลังการเฮ้ยตรงนี้อลังการมีแสงแบบได้เต็ม
เออเหมือนเข้าไปในถ้ำวงกตอะไรสักอย่าง โอ้
เหมือนคนมาอยู่เนาะ
เออ โอ้มันทะลุอีกฝั่งนึงครับผม โอ้โหนี่ครับ
อันคนหลงป่าไปไหนนะครับ
ผมว่าลงถ้ำแล้วล่ะ
เหรอหลง
เฮ้ยอันไปไหนวะ
หรือว่าหลงถ้ำอีกแล้ว
เอออันเดินมาก่อนนะครับผมไม่รู้ไปไปไหนแล้วตอนนี้ งานเข้าแล้ว มุดเข้าไปในช่องนี้หรือเปล่าพันมีนี่ช่องไปดิ ช่องนี้นี่
ผมว่าน่าจะอยู่ในช่องนี่แหละ
อันเหรอ ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็น เป็นไงครับคุณไอ้แบงค์
หมดแล้วไม่มีแล้ว
อันได้สะ
ไม่รู้ไม่เห็น
เอา มันกลับไปไหนแล้ว
นั่นเป็นป่า
อ๋อมันทะลุอีกฝั่งนึง โอ้โหอันนี้มันมาได้ไงหินก้อนนี้ ไม่มีกระสอบเลยวะ สมบัติบอกไหม สมบัติบอก
แต่ลั่น
ฮะ
เหมือนมันมีอย่าง ห้องข้างบนอีกนะ
ไม่บอกมันทะลุหากันหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนเอ่อ อันเขานำฟืนมาไว้ตรงนั้นนะ
นี่กระสอบอะไรเนี่ยผมอยากรู้นี่ข้างบนเนี่ย
นี่ฮันมีผมไม่มีไฟตอนนี้นะไฟผมหมดแล้ว
กระสอบน้ำป้อนน้ำขึ้นมาถึงนี่นะนี่
น้ำเข้ามาอย่างนี้เนาะนี่บึ้ง คาบน้ำนี่
ผมกลัวมันลื่นผมก็เลยบ่อยากขึ้นไป
ฤดูฝนน้ำน่าจะท่วมนะครับผม ช่องนี้น้ำท่วมแน่นอน ไปไปปลาพันมีดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ผมจะว่า
โอ้สวยจริงๆเนาะ
สวยจริงสวยจริง
เสียดายนะครับผมถ้าไฟเราพอนะถ้ำแห่งนี้สวยมากเนาะ โอ้สวยจริงๆเลย ผมยืนเยื้องหน่อยสิ ผมอยากอยากเยื้องมากเลยตอนนี้
อ่ะเงยเงย
เยื้องไปถึงสองนะครับผมนี่ โอ้โหสวยจริงๆเนาะ ว้าไม่คิดว่าถ้ำจะใหญ่ขนาดนี้ครับผม เดี๋ยวกลับออกไปเดี๋ยวผมจะถ่าย ทางเข้าให้ดูนะครับ โอ้โหเป็นช่องเนาะ ป๊าดโถ ไม่รู้ว่าเขาเรียกถ้ำอะไรนะครับผม เจอชาวบ้านเมื่อ สี่ห้า เดือนก่อนเขาก็บอกว่าสามารถเข้ามาได้แต่ว่ามันเป็นฤดูฝนช่วงนั้น น้ำยังเต็มถ้ำอยู่ครับผมก็เลยไม่
ฤดูฝนผมว่าเข้ามาไม่ได้นะผมว่า
ไม่ได้ผมเคยมาอยู่แต่มันเข้าไม่ได้ช่วงนั้น นี่หินย้อยนี่เห็นไหม
โอ้
เป็นหินย้อยขนาดใหญ่
เห็นไหม หินย้อยสวยไหม โอ้โหเออมันเหมือนเป็นเทิงถ้ำพันนี้ โอ้โห
เมื่อก่อนเขาจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่า
นี่เห็นไหม
ในช่วง
โอ้ด้านบนบ่
จะได้เป็นนักท่องเที่ยว
ยังไปไหนนั่นแหละ
ไม่มีใครดูแล
อ๋อหินย้อยครับผม
มีการก่อไฟ
นี่ ดูเหมือนจะย้อยหลาย หลายปีแล้วผมตอนนี้หยุดนะครับ ตอนนี้หินก็หยุดย้อยแล้วเนาะ เนื่องจากข้างใน ถ้ำนี่ ไม่มีความชื้นนะครับผมความชื้นหายไปนะ
มันก็เลยตายมันวะ
เออหินมันก็เลยหยุดย้อยแล้วตอนนี้ แต่ก่อนถ้ำมีความชื้นนะครับทำให้น้ำหยดลงมา
เฮ้ย ไม่เหมือนแท่งศิลาจังเลยนี่
ศิลาจารึกบ่ นี่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่สวยงามจริงนะจุดนี้ ผมเคยไปสถานที่แห่งหนึ่งเนาะอยู่วังเวียง
อืม
ก็น้ำยังหยดอยู่ปัจจุบันก็หินย้อยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ปัจจุบันสถานที่ตรงนี้หินย้อยน่าจะหยุดย้อยแล้วประมาณนี้ แต่สวยจริงนะพันมีนี่ฝั่งนี้โอ้โห ถ้ำ อี พี ที่แล้วไม่มีหินย้อยเนาะแต่ว่าเป็นเพิงถ้ำที่ลึก
ใช่ครับผม
โอ้โห เฮ้ยเข้าไปได้นะพันมีนี่เฮ้ย
มันเข้าไปได้
เอ้าบอ
ใช่ใช่ใช่
ไปไหม
ก็ลองดู
ลองดูเนาะ
ลองลอง
โอ้ยจะมีอะไรเอ้ยอะไรวะ
โอ้โหสายมุดอย่างเดียวนะคุณนี่
โอ้โห
มุดได้นะแต่ว่าห้ามตด
นี่ครับผม เฮ้ย พาขามีเข้ามาไหม เข้ามาเข้ามา
แม่นบ่
นี่ครับทางเข้าเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยพันหมีอะไรนี่
เออเออ
ทำไมมันใหญ่แค่นี้เฮ้ย
ผมแม่นทางที่เขาหยางมาบ่
เออว่ะ ไม่มันเป็นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้หรือเปล่า เออน่าจะใช่ อ๋อมันทะลุหากันนะผม
หลอนๆเนี่ยเจ้านี่หลอนๆนะ
โอ้ย ไปกลับกลับ มันทะลุหากันเลย
โอ้ย
โอ้ยตกใจหมด
แต่ว่าสวยอยู่เนาะ
เออนึกว่าเจออะไรสักอย่าง
อัศจรรย์จริงๆ
อืม ไปกลับกลับกลับ
ธรรมชาติสร้าง
โอ้โหนี่ครับผม
สรุปสรุปเขาเรียกถ้ำอะไรนะ
เออถ้ำป่องถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อถ้ำปล่อง
ถ้ำป่องหมายถึงภาษาไทยบ้านเขาจะเรียกว่าป่องป่องหมายถึงป่องเยี่ยมหรือว่าป่องมันทะลุอะนะ
อ๋อ อืม
ป่องเหมือนโพรงอะนะประมาณนี้ ไป ไปฝั่งนึงผมอยากไปอีกฝั่งนึงอยู่
อ๋อมีอีกฝั่งหนึ่งเหรอ
นี่ โอ้โหหินย้อยเนาะ
หินงอกหินย้อย
นี่ ตอนนี้ก็ยังหยดอยู่นี่ นี่การก่อตัวนี่
อืม
น้ำจะหยดลงเนื่องจากมันเป็นหินหินปูน น้ำหยดลงมันเป็นปูนมันก็จะก่อตัวขึ้นมาเหมือนตัวนี้นะ นี่ เมื่อก่อนมันก็เป็นแบบนี้แหละมีความชื้นแบบนี้แล้วก็ผ่านไปหลายปีร้อยปีมันก็เป็นแบบนี้ เข้าใจไหม
อืมเข้าใจ
อืมไปต่อ <laughs> โอ้เนาะ
สวยเนาะโอ้โห
แต่ผมงงมากถุงมันขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย มีเศษถุงเศษอะไรครับผมเยอะมาก น้ำท่วมบ่
น้ำครับ น้ำท่วมถ้ำ
ว้าน้ำท่วมเลย น่าจะใช่ฮะ ฤดูฝนนี่เข้าไหม
ของดีนะของดีนะ
ฮะ
ของดีในหอปันจิต
ไหน
ปุ๊บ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  เออ
ไหนวะ
อะไร
ฮะ
ของดี
อะไรของดี ขี้บ่
แล้ว จักมันยังบ่จับ
พระบอกพระโบราณบอก ไอ้เบ๊บอกว่าโอ้มันเป็นน่าจะเป็นเศษไอ้
กระดูก
บอกไม่แน่ใจเนาะ ไม่จับดีกว่า เรามาต่างเบื้องต่างบ้านต่างเมืองครับผมเราจะถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะ โอ้โหตรงนั้นน่าจะเป็นที่พระเพื่อน เพื่อนนอนหรือเปล่า เออเนาะ สวยจริงพันมี
สวย
อืม แปลกมาก
สวยและแปลก
โอ้
นี่นี่อันนี้เนี่ยเหมือนนั่นเหมือนเสาเลยนะนี่
เหมือนเสา
อืมเหมือนเสาตั้ง
ข้ามหินก้อนนี้ไว้
อืม
เหมือน เหมือนทำขึ้นมาเนาะแต่เป็นธรรมชาติครับผม สวยจริงๆ เออนี่ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปฏิบัติธรรมนะครับผม นี่เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมเห็นชาวบ้านเล่าให้ฟังเนาะจาก สี่ห้าเดือนก่อนผมผ่านมาชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนมีพระ อาศัยอยู่จุดนี้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้พระไปไหนแล้ว
อืม
ก็จะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไป ไม่ขึ้นไปเนาะหลังพระ
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
เอาประมาณนี้แหละ นี่ผมจะเข้าไปช่องนั้นมากเลย
โอเคงั้นลุยสายลุยถ้ำนะนี่
<laughs> นี่ครับผม นี่ครับทางเข้าถ้ำนะครับผมเล็กๆเนาะ โอ้โหไอแบ็คไปก่อนแล้วครับผม โอ้โห ประตูสู่เมืองลับแลพันหมี
โอ้ประตูสู่เมืองลับแล
มามาดูกัน
เยอะอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเย็นเนาะ
เออโอ้มันเป็นน้ำทะลุไม้นี่ เฮ้ยไอไฟฉายมัน โอ้โห เหมือนประตูมิติเลย
อืม
โอ้โห มีใครบอกให้มาไปนี่มาเองเนาะ
โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนโพรงครับคุณละนี่
ฮะ
ว่า คิดว่ามันน่าจะทะลุไปตรงนั้นนะ
อ๋อ มาผมไปก่อนผมมีไฟฉาย มาตามมาพันหมีโอ้มัน
จะไปทางไหนดี
โอ้แมงมุมเฮ้ยตัวบักใหญ่เว้ย
โอ้ตัวใหญ่มากครับผม
เฮ้ยแมงมุมนะครับ
แมงมุมใหญ่มากไปแล้ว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 
ตัวเท่าฝ่ามือเนาะ โอ้ย
ป๊าดสองนิ้วได้บ่นะแมงมุมตัวเยอะก็ได้
เออตัวบักใหญ่ครับผม
ไปทางไหนครับ
ตรงเลย
ซ้ายหรือขวาทางนี้ก็ไปได้นะ
เอ้าไปได้บ่
คุณจะไปไหนครับเอาดีๆ
ได้นะ
ทางนี้ก็ได้
ไปยังไปยังไหนเอา
ทางนี้ทางตันเลย ตันนะนี่
เหรองั้นไปทางนี้แล้วไป
เออ แบบนี้นะครับผม เอ้าทำไมผมต้องเดินหน้าด้วยนี่
ปกติคุณก็เดินหน้าอยู่แล้วนะครับผม
คุณหน้าตาดีสุด
อ๋อนี่โอ้มันเป็นช่องทะลุมาอีกฝั่งนึง
อ๋อเป็นช่องมามาตรงนี้ได้
อืม
อืมนี่ไงนี่ไง
โอ้โหอันนี้ก็ช่องเลยเฮ้ย นี่
คนละโลก
เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันไปไม่ได้แล้วนี่มันไปได้แค่นี้นี่
อืม
สุดแล้วใช่ไหม มันเป็นเหมือนทางน้ำเนาะ
โอ้มันเหมือนช่องน้ำครับผม เฮ้ยมีเสือด้วยครับ โอ้มีเสือด้วยครับนี่
เสือใครเอามาทิ้งครับ
มันน่า
มันลอยมาตามน้ำด้วย
น่าจะไหลมาตามน้ำ
อืม
เอ๊ะแต่ ใช่เหรอ
แมนโบแมนบอ ก็ตามน้ำลึกอย่างนี้
ด้านบนก็สูงครับผม สูง สามสี่ เมตรนะครับ
โอเคมันแคบแล้วไปแล้วไปไม่ได้แล้วมั้ง
<laughs> ไปไม่ได้นะครับผม
ไป
กลับดีกว่า
แค่นี้ครับ
ไปกลับดีกว่าครับผมเดี๋ยว เจออะไรเนาะกลับดีกว่า
วิ่ง หนีคนละนี่
โอ้โหคุณมานี่อย่างเดียวเนาะ
โอ้โห เราก็เข้ามาทุกที่ทุกเรียนเนาะ
คุณพาผมเข้าผมก็เข้าแล้ว
ไม่ผมเคยถามชาวบ้านอยู่เขาบอกว่าเข้ามาเที่ยวได้ถ้าไม่กลัว
อืม ผมก็กลัวแล้ว
เมื่อก่อนจะมีชาวบ้านพาเดินเที่ยวนะเขาก็จะแนะนำ ว่าเป็นสถานที่แบบไหนแต่ปัจจุบันนี้ ชาวบ้านน่าจะไปประกอบอาชีพใหม่หลังจากโควิดเข้าเนาะสองสองปีกว่า ชาวบ้านก็เลยโอ้ นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่มาก็เลย ไม่มีใครดูแลแล้วตอนนี้
อ๋อไม่ใครดูแลเนาะ
ไม่แต่บุญแต่ทุกปีเนี่ยเขาจะจัดงานสงกรานต์อยู่ตรงนี้นะ
เขาเขา เขาน่าจะมีเพลงนี้ของเขา
โอ้สงกรานต์อยู่ตรงนี้เป็นเหมือนพิธีเลย
ใช่เขาจะจัดงานสงกรานต์แล้วก็เขาจะส่งน้ำพระอยู่ด้านในนี่
โอ
เคย้จัดทุกปีเราบอกว่าเดือน เดือนสงกรานต์มาเด้อเราว่า ตอนที่ผมถาม ถือว่าสวยงามเนาะ
สวยงามมาก
มองจากด้านนอกเข้าไปเนี่ยเหมือนธรรมดาธรรมดาเนาะ นะครับเหมือนไม่มีอะไรครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันคนหลงป่าคุณมาหาแล้วนะ
อันลงถ้ำนะครับยังไม่เจออันเลยตอนนี้
ไปคนเดียวสวนทางผม
โอ้โห
อ๋อ
โอเคครับผม ระหว่างทางแวะเนาะถ้ำก็จะมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็ สวัสดีครับเดินทางต่อแล้วครับผม ไป